สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับเป็นจังไดน้อใกล้ปีใหม่แล้วครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะครับ มีผู้ใดได้โชคได้หมานบ่น้อครับมื้อวานนี่ครับสำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้ เสนอไป หลายชุดแล้วครับ ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับ กาสิได้มาสรุปตัวเลขล่ะครับ ตัวเลขเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆที่เชียงยาพาเลาะได้ลงในคลิปครับ กาสิได้มาสรุปเบิ่งตัวเลขครับ มีตัวใดแน่มีอาจารย์ใดแน่สำนักใดแน่เนาะเขาครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ นี่ก็เป็น ชุดสรุปแล้วครับ ครับของ ชุดเต็มของเสี่ยงยาพาเลาะเด้อครับเด้อทางช่องครับ เป็นรูป ครับเสี่ยงยาพาเลาะครับอันนี้เป็นเซียนนอนหน้าครับ ครับเป็น ประจำช่องเสี่ยงยาพาเลาะล่ะครับเซียนนอนหน้าบ่เคยหลุดบ่เคยพลาดจักเที่ยครับ ครับ อันนี้ก็สำหรับเลขชุดเต็มของเพิ่นครับเซียนนอนหน้าเลยครับเด้อครับ ก็เพิ่นให้บนหนึ่งครับล่างเพิ่นให้เก้าครับ ก็เข้า สุด ชุดเต็มของเพิ่นนี่ก็เข้าครับเลขวิ่งเนาะครับเนาะจับคู่มากกับบ่เข้าครับ เก้าสี่เก้าสองเก้าห้าเก้าเก้าพุ่นครับไปอย่างไงเลยครับครับสำหรับชุดเต็มของเพิ่นครับ ครับมาเบิ่งชุดเน้นๆของเพิ่นครับ เน้นๆของเซียนนอนหน้าเนาะครับเนาะครับ สำหรับเน้นๆเซียนนอนหน้าครับวันที่สามสิบแล้วครับ ครับเพิ่นให้เก้าตัวเดียวครับวิ่งเก้าตัวเดียวครับ เก้าตัวเดียวครับจับคู่มาให้ก็เก้าสี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าละครับก็เข้าแปดเก้าเนาะครับเนาะครับเต็มเต็มแล้วครับกลมพร้อมครับ ครับ ก็สุดเต็มของเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้จับฮอดแปดเก้าครับ ก็ชุดนี้ของเซียนนอนหน้าเพิ่นก็ ถือว่าเต็มเต็มแล้วครับเข้าเต็มเต็มเนาะครับเนาะสำหรับเลขห้าสามนั่นก็เลขเลขฝันเนาะครับ ครับ เลขฝันของเสี่ยงยาพาเลาะครับ ถือว่าหลุดไปเลขฝันครับ เข้าเต็มๆสำหรับเลขสูตรเลขคำนวณของเซียนนอนหน้านะครับครับติดตามไปด้วยครับเด้อครับฝากติดตามไปนะครับ สำหรับเซียนนอนหน้าเนาะครับเนาะครับ ก็อันนี้เป็นชุดเน้นๆของเพิ่นแหละครับชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ อันนี้โค้งสุดท้าย อันนี้โค้งสุดท้ายครับชุดเต็มของเมืองอิสราเอลก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขหลานก็ต่องวดพุ่นละครับ ก็บางคนก็อาจสิลืมเนาะครับเนาะ บางท่านก็อาจสิลืมไปครับ สำหรับชุดเต็มของเพิ่นครับเพิ่นมาเน้นมาโค้งครับโค้งสุดท้ายเพิ่นให้รูดแปดครับ แปดไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อของเพิ่นนะครับ ก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะแปดเก้าครับ ก็ถือว่าเลขงามครับ สำหรับ เลขเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ ฝากติดตามไว้ครับครับ อันนี้ก็เป็น ประจำซ่องเส้นยาพะเลาะล่ะครับของหลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับครับ หนึ่งแปดล่ะครับเพิ่นให้มาครับแปดเก้าเข้าเต็มๆครับตัวกลมให้พร้อมครับกลมกลมเดียวครับ ครับสำหรับ เลขชุดนี้ ก็ถือว่าแม่นคักอยู่ผมว่าเนาะครับเนาะ กลมกับกลมตัวเดียวครับ นอกนั้นก็มีแต่ตัวรองเนาะครับเนาะ ครับคือสิโศกสิหมานนำกันอยู่ครับสำหรับเลขเมืองอิสราเอลผู้ติดตามเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นปูขุนนะครับเด้อ ครับปูขุนโค้งสุดท้ายของเพิ่น เพิ่นให้เจ็ดกับหนึ่งครับเลขกันเพิ่นกับสองสองมันออกสี่สี่เนาะครับเนาะ ห้าสี่สี่ครับสำหรับตัวเลขครับ เพิ่นให้หนึ่งกับสอง เลขกันของเพิ่น หนึ่งสองสองครับ ครับ เลขโค้งสุดท้ายของปูขุนก็ถือว่าหลุดเนาะครับเนาะครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็เข้าตะเก้าตัวเดียวครับ ก็ถือว่าว่าดีครับเพิ่นเพิ่นเอาตะเก้าครับเก้าเก้าเก้า มักเจ็ดปูขุนมักเจ็ดงวดนี้ครับครับอันนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายครับ นี่ก็เป็นชุดล็อกเงินล้านของเพิ่นครับ ที่ทางส่องเสียงยาพะเลาะ เพิ่นให้รูดเจ็ดกับเก้าครับเก้ามาแล้วครับตอนนี้ครับ เจ็ดเก้าเนาะครับเนาะเพิ่นให้กลมมากลมเจ็ดเก้า สำหรับ ผู้ใดก็ว่าอยู่ครับ สำหรับเลขผู้คุณก็หลายตัวก็จริงครับแต่ว่า เพิ่นบอกให้ว่าให้เพิ่นเอาตัวกลมๆตัวเพิ่นเน้นครับตัวตัวนี้เป็นร่องนะครับเด้อตัวเจ็ดศูนย์จังซี่ สองสี่จังซี่ก็เป็นตัวร่องครับ ให้เอาตัวตัวกลมคัด คัดเอาตัวตัวกลมนะครับเนาะ ครับ สำหรับปูขุนครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ครับเจ็ดกับเก้าครับเจ็ดกับเก้าเพิ่นให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะครับ อ่ามาเบิ่งสุดเต็มของปูขุนครับสุดเต็มของเพิ่นครับ เลขเพิ่นทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็สิมีเจ็ดสี่หนึ่งแปดห้าสองมันเป็นหลักอยู่ครับ หลักหาเนาะครับเนาะเพิ่นให้ห้าสองครับ นี่เพิ่นกลมมาให้นะครับเด้อครับเพิ่นกลมมาให้แล้วห้าสองห้าเก้าตัวกลมของเพิ่น ก็ถือว่าเลขหามากครับ ห้าสี่สี่เนาะครับเนาะมันออก ห้าสี่สี่ก็ห้าสี่ก็ถือว่าเลขหนามากครับนี่ครับเพิ่นให้มาก แต่ผู้ใดทุนน้อยก็จับเอาแต่แค่ตัวตัวตัวเพิ่นกลมให้ครับ เจ็ดสี่ครับ เจ็ดแปดครับเพิ่นให้มาเนาะสำหรับเลขเจ็ดเลขแปดเพิ่นให้มาครับเลขหนึ่งเพิ่นให้มาหนึ่งแปดครับ จับเป็นชุดเป็นชุดจังซี่ครับนี่มันเข้าครับ เฮามาไล่เอาจังซี่ครับตัวเพิ่นไล่เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับมาแต่ว่าแปดเก้าของคนเข้าครับนี่ เข้าตัวนี้ครับเข้าเต็มๆแล้วครับ งามเนาะครับเนาะสำหรับครับ ครับฝากไว้ครับ ชุดเต็มของปู่ขุนบ่เคยพลาดครับเข้าทุกงวดครับ อันนี้ เป็นเลขปู่ชัยว่านครับที่เสี่ยงยาได้ไปตลาดแล้วก็ไปเอาน้ำเพิ่นมาเนาะครับเนาะเลขเพิ่นก็เดินมาดีอยู่ครับ เดินดีอยู่ครับเก้าเก้าหกครับเพิ่นให้หกกับสี่ครับ ครับเลขวิ่งเพิ่นให้หกกับสี่ครับก็เข้าวิ่งแล้วครับวิ่งงามๆเนาะครับเนาะสี่แปดสี่เก้าพุ่นเพิ่นให้ ครับเอาเลข ครับส่วนมากเนี่ยก็สิเป็นเลขวิ่งแหละครับเข้าเนาะ สี่แปดสี่เก้าครับ ก็ถือว่าเพิ่นให้มากก็ถือว่าโอเคครับ เลข สำหรับวิ่งสี่นะครับเด้อครับ วิ่งสี่ล่างซ้ำครับ เขางามนะครับเนาะวิ่งสี่ล่างครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ ก็สำหรับปูเจ็ดสองนี่ก็เข้าเต็มๆแล้วครับบนล่างของเพิ่นเลขวิ่งของเพิ่นสี่กับห้านะครับ บนล่างวิ่งสี่ห้านะครับเนาะ ก็เข้าเต็มๆแล้วครับ สำหรับเลขตารางของปูเจ็ดสองก็ถือว่าบ่ผ่านเนาะครับเนาะครับเข้าสี่เข้าห้า ห้ากับเข้าสี่กับเข้าแล้วครับ เก้ากับเข้าครับนี่ครับ เก้ามีเก้าเก้าศูนย์ครับ เอาไปรูดเก้าก็ได้ครับวิ่งเก้าก็ได้เนาะครับสำหรับผู้ในบัตรครับ เลขเก้ามางามครับชุดนี้ครับ ปูเจ็ดสองนะครับเด้อฝากไว้ครับ มักชอบสำนักใดก็ คอมเมนต์มาครับ สิไปตามให้ครับสำหรับปูกูแก้ว ครับปูกูแก้วครับ ปูกูแก้วงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าครับเข้าสองงวดติดต่อกันครับ ถือว่างวดนี้เพิ่นหลุดเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นให้สี่เก้าสี่หก เพิ่นให้บนล่างมากกับหนึ่งกับหกแหละครับ แต่ว่า เพิ่นก็เน้นย้ำนะในคลิปเนาะครับเนาะไปฟังในคลิปเพิ่นว่าเลข เลขสามตัวมา เลขสามตัวมาสองตัวเพิ่นว่าครับ ก็ก็มาตัวหนึงครับงวดนี้ครับเก้าครับ เพิ่นจับมาให้เลขกันก็เพิ่นก็เก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ เลขสามตัวนะครับเด้อ จำไว้ครับ งามๆครับสำหรับปูกูแก้วครับ งามอยู่ครับ ก็ถือว่าบ่หลุดนะครับเด้อเลขเพิ่นงามมางามอยู่ สามตัวมาสองตัว ครับสามตัวมาสองตัวครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับปูกูแก้วครับ ก็ถือว่ามางามครับ อันนี้เป็นปูกูแก้วเนาะครับเนาะครับ สำหรับปูหนองหลักครับ ที่นี่ปูหนองหลักเนาะครับเนาะปูหนองหลัก เด่นเจ็ด กลมเจ็ดเจ็ดกับสองแหละครับเด่นเพิ่นครับ สำหรับเลขล่างของเพิ่นนี่เขาเต็มเต็มแล้วครับสี่แปดแปดสี่ สี่แปดศูนย์ ครับ เลขสามตัวครับ สำหรับเลขตารางของปูหนองหลักครับ งามครับ ตัวนี้งามครับมากครับ มีแปดมีแปดมีเก้านี่ครับ ชุดนี้ มีแปดมีเก้าเจ็ดแปดเก้าก็ว่าได้ครับ เพิ่นก็เน้นย้ำอยู่เจ็ดแปดเก้าครับ สามสี่ห้าครับข้างล่างครับเจ็ดแปดเก้า ครับถือว่ามางามครับ เขาถือว่าเขาครับ งามงามงาม เจ็ดแปดเก้าครับ ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับผู้ใดมักก็จัดผู้ใดคัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ การรีบงามๆทั้งนั้นแหละครับอาจารย์เด็ดๆทั้งนั้นครับ สำหรับตัวเลขครับบ่พลาดครับงวดนี้ ครับมาสู่กันไปเนาะครับสำหรับปีหน้า ครับสำหรับปีหน้าเด้อครับเด้อครับปีนี้ก็ผ่านไปปีเก่าครับ สำหรับผู้สูงผู้หมานก็ยินดีนำครับครับ สาธุสาธุนำครับ ครับได้เงินใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ ครับ โชคๆมันๆครับ ครับ สำหรับอันนี้เป็นสำหรับของเซียนนอนหน้าล่ะครับ ครับมือนี้ก็เป็นมือวันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ก็โศกกระมานกันไปแล้วครับ ก็ถ้ารอเล่าพัฒนาด้วยครับเด้อบาดนี้ ครับตามต่อของเซียนนอนหน้าครับ เป็นชุดของเล่าพัฒนาแล้วครับ คุณ ครับฝากติดตามไว้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับสำหรับทางช่องเสียงยาพะเลาะนะครับเด้อครับ เอาตัวเลขงามๆทุกอาจารย์มาฝากมาต้อนครับ สู่กันไปครับ ยาวๆนะครับเนาะขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งครับ จับเงินหมื่นเงินล้านนะครับครับสำหรับคลิปนี้เสียงยาพาเลาะกะบ่มีอย่างหลายแล้วครับ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าครับปีหน้าพุ่นละครับ สำหรับปีนี้ ขอสวัสดีครับ